ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนมาใช้รถไฟฟ้าในราคาถูกขึ้นมาก ก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น เพราะปัจจุบันเนี่ยท่านก็คงทราบว่าถ้าเกิด ใช้ รถยนต์นั่งเองเนี่ยนะครับ เจอค่าน้ำมันต่างๆเข้าไปแล้วกว่าจะกลับถึงบ้าน เวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัว ก็ ไม่ค่อยมี ความสุขในครอบครัวก็ไม่เกิด เพราะผมคิดว่าเรื่องของการที่จะเก็บภาษีรถติดยังไงก็แล้วแต่จะให้มีการศึกษาก่อนนะครับ แล้วศึกษาว่าผลดีไม่ดีอย่างไร หลังจากนั้นก็จะอธิบายให้ประชาชนฟังครับ
ผลการศึกษาจะนานไหมคะผลการศึกษาจะนานไหมคะใช้เวลานานไหมคะศึกษา
แสดงว่า 20บาท
ผมเชื่อผลการศึกษานี้ก็คงน่าจะประมาณสัก 6 เดือน ถึง 1 ปีนะครับนะครับ
ผลการศึกษานี่ถ้าแบบว่าดีหรือไม่ดีนี่จะ20 บาทอ่ะตลอดสายเนี่ยก็คือปีหน้านี่ที่ว่าจะให้
ใช่ 20 บาทตลอดสายนี่ยืนยันว่าปีหน้าได้แน่นอน ตั้งแต่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของคอนเจชั่นครับ
อันนี้แค่เป็นที่ว่าเสริมแค่ศึกษาว่าถ้าทำได้ก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกครับ
ตอนนี้เป้ากลางๆ50 บาทนะครับต่อวันที่จะเก็บภาษี
คือ
ตุ๊กตา
เดี๋ยวนะตุ๊กตาก็มีตั้งแต่ 40 ถึง 50 บาทต่อวันนะครับ แต่การที่เราจะเก็บ congestion charge ได้ หมายความว่าเราจะต้องมี จะเก็บในเส้นทางที่มีรถไฟฟ้า อยู่แล้ว เมื่อมีเส้นรถไฟฟ้าแล้ว ยังจะใช้ รถส่วนตัว ซึ่งจะเกิดมลภาวะต่างๆ ก็ทางเราก็อาจจะต้องเก็บ นอกจากนี้นะครับ นอกจากที่มี เส้นรถไฟฟ้าผ่านแล้ว เรายังต้องมีทางเลือกให้ กับคนที่ใช้รถยนต์อีก อย่างเช่น เราเก็บ เส้น จากพารากอนนะครับ สมที่ผ่านเส้นพารากอนไป ทีนี้ถ้าเกิดประชาชนที่เขาจะต้องผ่านพารากอนเพื่อไปพระโขนง เขาก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเปลี่ยนเส้นทางได้ เพราะสามารถไปใช้เส้นเพชรบุรีก็ได้ พระรามสี่ก็ได้ เราก็มีทางเลือกให้เขาอีก
แสดงว่า
พอ
20 บาทเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นก่อนรถโดยสาร
อีกทีนะครับ
รถไฟฟ้าค่ะ 20 บาทคือมันจะต้องเกิดขึ้นก่อนรถโดยสารที่จะมารองรับในตัวนี้ได้
ถูก
และเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะล่ะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าถ้าจะเก็บคืออย่างไงในเรื่องขนส่งสาธารณะมันจะต้องเพียบพร้อมต่อเนื่องกันในเรื่องของตั๋วอะไรต่างๆ
ไม่ยินไม่ค่อยชัดครับพอเสียงอีกทีนะครับ
คือการที่จะเก็บ50
ข้างนั้น
บาทได้คือระบบขนส่งสาธารณะต้องเชื่อมโยงกันอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
เชื่อมโยงกันหมดอะค่ะความสะดวกตั้งแต่ออกจากซอยจนถึงขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีความพร้อม
ถูกต้องครับ อันนั้นแน่นอนครับ ผลศึกษาก็จะออกมาด้วย เราต้องเตรียมพวก รถ ที่จะ เขาเรียกพวก feeder ทั้งหลายเนี่ยต้องป้อนให้ได้
ท่านรองครับขอเรียนถามอีกเรื่องครับทำไมพ บขนส่งทางรางถึงไม่ใช่ร่างครมครับไปใช้ร่างเพื่อไทยอะครับ
ครับ
ที่เสนอสภา
ตกลงจะใช้ร่างครม.นะครับ จะใช้ร่างครม.แต่ว่าเรื่องนี้มันมีการสื่อสารที่ผิดพลาดเล็กน้อยเนื่องจากว่า ทาง กรมรางที่กระทรวงเนี่ยนะครับเขาเห็นว่า เรามีเมื่อมีรถไฟรางคู่แล้วนะครับก็อยากจะให้มีเอกชนสามารถมาใช้ในเส้นทางรถไฟรางคู่แทนที่จะเป็นการรถไฟประเทศไทยอย่างเดียวซึ่งก็จะลดต้นทุนและทางการรถไฟก็ได้รับส่วนแบ่ง แต่มีการเข้าใจผิดที่ว่าพรบที่ร่างรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถ ให้เอกชนมาทำตรงนี้ได้